แล้วเอาเห็ดพวกนี้แหละมาเฮ็ดกิน เฮ็ดสู่ลูกสู่หลาน ได้มาหน่อยๆ เฮ็ดจั่งใดสิได้หลายก็ตำ
ครัวทีพีขอเสนอ
ป่นเห็ดเฟียง ป่นเห็ดเฟียง มื้อนี้นะฮะ ย่างเข้าป่าไปหาเห็ด ได้มาก็เลยเอามาเฮ็ดป่น
ก็นั่นแหละครับท่านผู้กิน ถ้าจะพูดถึงที่มาของเจ้าเห็ดฟาง คงต้องย้อนไปในช่วงทศวรรษที่ 1970 ในตอนนั้นเจ้าเห็ดฟางเริ่มมีบทบาทกับเกษตรกรไทย เพราะเริ่มถูกจับมาแกงและทำเป็นป่น เห็ดฟางเกิดขึ้นได้จากการทับถมของอินทรีย์วัตถุ และบังเอิญไปเกิดขึ้นบนกองฟาง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ได้รับการสถาปนาชื่อว่าเห็ดฟาง อย่างที่เราเรียกกันในปัจจุบัน ต่อมาวิวัฒนาการของเทคโนโลยีได้เปลี่ยนไป จึงมีการเพาะเห็ดฟางและขายกันจนถึงปัจจุบัน ระยะเวลาการปลูก 7 ถึง 10 วันก็สามารถนำมาขายได้แล้ว ท่านผู้กินล่ะครับ ถ้ามีเห็ดฟาง 1 กิโล อยากทำอะไรเป็นพิเศษ เพราะทุกอย่างมีเรื่องราว